นี่เรารอผักให้ผักสุก ให้ผักสุกสักนิดค่ะ แกงเห็ดรวม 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 อันนี้ก็ยอดใหญ่นี่ แล้วก็มีใบแมงลัก ใบแมงลักล้างหรือยังคะ แล้วก็จะมาล้างใบแมงลักใส่เนาะ ฟักทองเนาะ อันนี้ยอดฟักทอง แกงเห็ดเข็ม เห็ดหูหนู กับเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆ อ่ะ เนี่ย ดอกใหญ่กับซ้ำนี่เด้อจ้า ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ ปั้นใหญ่ๆ ก็คุ้ยเอา คุ้ยเอา แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว รสดีแล้ว อร่อยแล้ว อร่อยดีมีประโยชน์ เห็ดปั้นใหญ่ๆ ก็คุ้ยเอา คุ้ยเอา แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว รสดีแล้ว อร่อยแล้ว อร่อยดีมีประโยชน์ เห็ดใหญ่นี่ แล้วก็มีใบแมงลัก ใบแมงลักล้างหรือยังคะ แล้วก็จะมาล้างใบแมงลักใส่เนาะ กับซ้ำนี่เด้อจ้า ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ เนาะ เราก็จะมาล้างใบแมงลักใส่ค่ะ เพื่อนๆ มายั่วๆ ด้วยกันเด้อ กินแล้วก็อิ่ม นี่ค่ะ เราก็ใส่ผักใบแมงลักลงไป ใส่ไปเลยค่ะ เพราะแกงเราสุกแล้วเนาะ ใส่ลงไปแบบนี้ ไป กินแล้วก็อิ่ม นี่ค่ะ เราก็ใส่ผักใบแมงลักลงไป ใส่ไปเลยค่ะ เพราะแกงเราสุกแล้วเนาะ ใส่ลงไปแบบนี้ บ่ได้เอิ้นไผเด้ ซ้ำนี่ละจ้า อ้าว ไป ก็ไปเจอกันตอนกิน มาจ้ะ แกงเห็ดยั่วๆ จ้า นี่แกงเห็ดใกล้จะอร่อยแล้ว ชิมรสชาติแล้วเนาะ ชิมรสชาติแล้วแซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แซ่บแล้ว เดี๋ยวก็มากินด้วยกันเด้อ เปีย ตาแซ่บบ่พี่น้องจ้า ตาแซ่บบ่ กินฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ ก็คุ้ยเอา คุ้ยเอาตัวเนี่ย ค่ะ นี่เอาผักลงแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยนี่ นี่เราก็ปิดไฟเลย คลิปนี้รวม ถ้าได้กินแกงเห็ดรวมก็จะไปล้างสารพิษอีกอย่างนะคะ จำพวกเห็ดนี้ก็จะเป็นยาเหมือนกันค่ะ เป็นยาบำรุงร่างกายเนาะ เราก็จะมาล้างใบแมงลักใส่ค่ะ เพื่อนๆ มายั่วๆ ด้วยกันเด้อ ใหญ่นี่ แล้วก็มีใบแมงลัก ใบแมงลักล้างหรือยังคะ แล้วก็จะมาล้างใบแมงลักใส่เนาะ ลงไปแบบนี้เลย มาเด้อ ผู้ใดสิกินกับยายหนึ่งกับฟ้าวมาเด้อ หมดแล้วเด้อเปีย ตาแซ่บบ่พี่น้องจ้า ตาแซ่บบ่ กินฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ ก็คุ้ยเอา คุ้ยเอาตัวเนี่ย ฟักทองเนาะ อันนี้ยอดฟักทอง แกงเห็ดเข็ม เห็ดหูหนู กับเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆ อ่ะเนี่ย ดอกใหญ่ แกงเห็ดยั่วๆ จ้า นี่แกงเห็ดใกล้จะอร่อยแล้ว ชิมรสชาติแล้วเนาะ ชิมรสชาติแล้วแซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แซ่บแล้ว เดี๋ยวก็มากินด้วยกันเด้อ กินแล้วก็อิ่ม นี่ค่ะ เราก็ใส่ผักใบแมงลักลงไป ใส่ไปเลยค่ะ เพราะแกงเราสุกแล้วเนาะ ใส่ลงไปแบบนี้ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บคัก พุ้นน่ะ หอมห่วยๆ หอมห่วยๆ ปิดไฟเลย ใหญ่นี่ แล้วก็มีใบแมงลัก ใบแมงลักล้างหรือยังคะ แล้วก็จะมาล้างใบแมงลักใส่เนาะ กินแล้วก็อิ่ม นี่ค่ะ เราก็ใส่ผักใบแมงลักลงไป ใส่ไปเลยค่ะ เพราะแกงเราสุกแล้วเนาะ ใส่ลงไปแบบนี้ ใส่ฟักทองเนาะ อันนี้ยอดฟักทอง แกงเห็ดเข็ม เห็ดหูหนู กับเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆ อ่ะเนี่ย ดอกใหญ่ค่ะเนาะ เราก็จะมาล้างใบแมงลักใส่ค่ะ เพื่อนๆ มายั่วๆ ด้วยกันเด้อ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บคัก พุ้นน่ะ หอมห่วยๆ หอมห่วยๆ ปิดไฟเลยเปีย ตาแซ่บบ่พี่น้องจ๋า ตาแซ่บบ่ กินฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ ก็คุยเอา คุยเอาตัวเนี่ย แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บคัก พุ้นน่ะ หอมห่วยๆ หอมห่วยๆ ปิดไฟเลยค่ะเนาะ เราก็จะมาล้างใบแมงลักใส่ค่ะ เพื่อนๆ มายั่วๆ ด้วยกันเด้อ ฟักทองเนาะ อันนี้ยอดฟักทอง แกงเห็ดเข็ม เห็ดหูหนู กับเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆ อ่ะเนี่ย ดอกใหญ่ กินแล้วก็อิ่ม นี่ค่ะ เราก็ใส่ผักใบแมงลักลงไป ใส่ไปเลยค่ะ เพราะแกงเราสุกแล้วเนาะ ใส่ลงไปแบบนี้ ใส่ฟักทองเนาะ อันนี้ยอดฟักทอง แกงเห็ดเข็ม เห็ดหูหนู กับเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆ อ่ะเนี่ย ดอกใหญ่ ปั้นใหญ่ๆ ก็คุยเอา คุยเอา แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว รสดีแล้ว อร่อยแล้ว อร่อยดีมีประโยชน์ เห็ดเลยค่ะ นี่เอาผักลงแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยนี่ นี่เราก็ปิดไฟเลย คลิปนี้ลงไปแบบนี้เลย มาเด้อ ผู้ใดสิกินกับยายหนึ่งก็ฟ้าวมาเด้อ หมดแล้วฟักทองเนาะ อันนี้ยอดฟักทอง แกงเห็ดเข็ม เห็ดหูหนู กับเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆ อ่ะเนี่ย ดอกใหญ่ๆ นี่ แล้วก็มีใบแมงลัก ใบแมงลักล้างหรือยังคะ แล้วก็จะมาล้างใบแมงลักใส่เนาะ ฟักทองเนาะ อันนี้ยอดฟักทอง แกงเห็ดเข็ม เห็ดหูหนู กับเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆ อ่ะ เนี่ย ดอกใหญ่ค่ะ นี่เอาผักลงแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยนี่ นี่เราก็ปิดไฟเลย คลิปนี้ฟักทองเนาะ อันนี้ยอดฟักทอง แกงเห็ดเข็ม เห็ดหูหนู กับเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆ อ่ะ เนี่ย ดอกใหญ่ แกงเห็ดยั่วๆ จ้า นี่แกงเห็ดใกล้จะอร่อยแล้ว ชิมรสชาติแล้วเนาะ ชิมรสชาติแล้วแซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แซ่บแล้ว เดี๋ยวก็มากินด้วยกันเด้อ ลงไปแบบนี้เลย มาเด้อ ผู้ใดสิกินกับยายหนึ่งก็ฟ้าวมาเด้อ หมดแล้ว แกงเห็ดยั่วๆ จ้า นี่แกงเห็ดใกล้จะอร่อยแล้ว ชิมรสชาติแล้วเนาะ ชิมรสชาติแล้วแซ่บแล้วค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แซ่บแล้ว เดี๋ยวก็มากินด้วยกันเด้อ ลงไปแบบนี้เลย มาเด้อ ผู้ใดสิกินกับยายหนึ่งก็ฟ้าวมาเด้อ หมดแล้ว ปั้นใหญ่ๆ ก็คุ้ยเอา คุ้ยเอา แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว รสดีแล้ว อร่อยแล้ว อร่อยดีมีประโยชน์ เห็ดเลย นี่เรารอผักให้ผักสุก ให้ผักสุกสักนิดค่ะ แกงเห็ดรวม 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 อันนี้ก็ยอดลงไปแบบนี้เลย มาเด้อ ผู้ใดสิกินกับยายหนึ่งก็ฟ้าวมาเด้อ หมดแล้วบ่ได้เอิ้นไผเด้ ส่ำนี่ละจ้า อ้าว ไป ก็ไปเจอกันตอนกิน มาจ้ะ นี่เรารอผักให้ผักสุก ให้ผักสุกสักนิดค่ะ แกงเห็ดรวม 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 อันนี้ก็ยอดเด้อเปีย ตาแซ่บบ่พี่น้องจ้า ตาแซ่บบ่ กินฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ ก็คุ้ยเอา คุ้ยเอาตัวเนี่ย นี่ก็ส่ำนี้เด้อจ้า ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะ ฟักทองเนาะ อันนี้ยอดฟักทอง แกงเห็ดเข็ม เห็ดหูหนู กับเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆ อ่ะ เนี่ย ดอกใหญ่ นี่เรารอผักให้ผักสุก ให้ผักสุกสักนิดค่ะ แกงเห็ดรวม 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 อันนี้ก็ยอดค่ะ นี่เอาผักลงแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยนี่ นี่เราก็ปิดไฟเลย คลิปนี้รวม ถ้าได้กินแกงเห็ดรวมก็จะไปล้างสารพิษอีกอย่างนะคะ จำพวกเห็ดนี้ก็จะเป็นยาเหมือนกันค่ะ เป็นยาบำรุงร่างกาย ปั้นใหญ่ๆ ก็คุ้ยเอา คุ้ยเอา แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว รสดีแล้ว อร่อยแล้ว อร่อยดีมีประโยชน์ เห็ดปั้นใหญ่ๆ ก็คุ้ยเอา คุ้ยเอา แซ่บแล้วค่ะ แซ่บแล้ว รสดีแล้ว อร่อยแล้ว อร่อยดีมีประโยชน์ เห็ดบ่ได้เอิ้นไผเด้ ส่ำนี่ละจ้า อ้าว ไป ก็ไปเจอกันตอนกิน มาจ้ะ ลงไปแบบนี้เลย มาเด้อ ผู้ใดสิกินกับยายหนึ่งก็ฟ้าวมาเด้อ หมดแล้วบ่ได้เอิ้นไผเด้ ส่ำนี่ละจ้า อ้าว ไป ก็ไปเจอกันตอนกิน มาจ้ะ รวม ถ้าได้กินแกงเห็ดรวมก็จะไปล้างสารพิษอีกอย่างนะคะ จำพวกเห็ดนี้ก็จะเป็นยาเหมือนกันค่ะ เป็นยาบำรุงร่างกาย แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ คัก พุ้นน่ะ หอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วย ปิดไฟเลย ใหญ่นี่ แล้วก็มีใบแมงลัก ใบแมงลักล้างหรือยังคะ แล้วก็จะมาล้างใบแมงลักใส่เนาะ รวม ถ้าได้กินแกงเห็ดรวมก็จะไปล้างสารพิษอีกอย่างนะคะ จำพวกเห็ดนี้ก็จะเป็นยาเหมือนกันค่ะ เป็นยาบำรุงร่างกายค่ะ นี่เอาผักลงแล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยนี่ นี่เราก็ปิดไฟเลย คลิปนี้ใหญ่